อยู่กันใน Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดยี่สิบ TM WORLD สอง วันนี้เราจะมาสร้างฟาร์มฟักทองกันเนาะ โอเค อาจจะสร้างไม่เสร็จเนาะ เพราะว่าทรัพยากรไม่เพียงพอ ปักทอดได้สว่างเลยเนาะ เออ นี่จะเล่าให้ฟังเว้ย คือเรียนคณิตศาสตร์กับครูใช่ไหม ครูเขา ครูเขาสั่งการบ้านในหนังสือ สี่หัวข้อใหญ่ แล้วแบบโอ้โห เยอะมาก และเป็นวิชาคณิตศาสตร์วิชาที่เรา ไม่เก่งเลย โอ้ my god แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ทำไม รู้สึกว่าช่องเราชอบนอกเรื่อง <laughs> มันแบบรู้สึกไปเองหรือเปล่าว่าตัวเองชอบนอกเรื่องเวลาแคสเกม ชอบเอาเรื่อง เรื่องแบบเรื่องอื่นมาเกี่ยว วางเป็นกระจกสีส้ม โอ้ยตก เป็นกระจกสีส้มเนาะจริงๆ อี พี นี้มันมีอัดภาพมุมสูงเนาะ แต่เราทำคลิปหาย ก็เลยแบบได้ดูแค่แบบสร้างฟาร์มฟักทองนิดเดียวเองอะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ มี มีสร้างอย่างอื่นทดแทนเนาะ คลิปนี้มีการตี Wither ด้วยเนาะ เราจะไปตี Wither ด้วยเป้าหมาย เราจะให้ iron golem ตบหัว Wither เลย เฮ้ย แต่ว่า iron golem มันจะสู้กับ Wither ชนะเหรอ ชนะ ถ้าเกิดเสกในปริมาณที่แบบโคตรของโคตรเยอะ แล้วก็แบบมันจะมีช่วงหนึ่งที่ Wither มันจะบินมาข้างล่าง ก็คือช่วงนั้นแหละให้ iron golem มันทุบทีละตัวทุบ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 แล้วเลือดมันจะไหลเป็นน้ำเลย เราเคยทำมาแล้ว แต่ต้องทำในถ้ำเนาะ ถ้าเกิดทำแบบที่อื่นเงี้ย มันจะแบบสิ่งก่อสร้างเราอาจจะพังได้ แต่มันก็มีวิธีที่ดีกว่านั้น แบบให้ติด bedrock ตายอะไรเงี้ย ที่ ดี เอ็น แต่เราอยากใช้วิธีนี้เพราะว่าตอนอัดคลิปเราคิดไม่ออก อืม เท่านี้คงจะได้แล้วแหละ เดี๋ยวนะ โหโหปีก เฮ้ย แป๊บนะ มีอะไรเหลือไหม ของ พิตตัน เออ ต้องการพิตตัน หาหินมาทำพิตตัน observer Observer ใช้แถวละสามตัวเนาะ เพราะมันจะมีกรณีที่ต้นฟักทองมันงอกผิดตำแหน่งไง แล้ว Observer เขาจะไม่ทำงาน สองตำแหน่งก็พอละ ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้อีกหนึ่ง สำรองไว้เนาะ โอเค การฆ่า Wither ครั้งนี้เราเสก Iron Golem เลย ยี่สิบ ตัว คือแบบ โอ้ หา หาของแถวนี้ก่อน อุ้ย ตรงนี้มี iceberg ต้อง save ต้อง save ตำแหน่งไว้ โอเค cap ไว้เลย เป็นแหล่งฟาร์มน้ำแข็งเนาะ โอเค มีน้ำแข็งใช้ละ แล้วตรงนี้ก็เป็น biome หิมะ โอ้โห น่าอยู่มาก โอ้ น่าอยู่อ่ะ เป็น biome หิมะ นี่ ขอจิกกลับบ้านมาสักนิดหนึ่งแล้วกัน <laughs> ไม่นิดอะเอาหนึ่ง shulker box เลย แถวนี้คือแบบ คือนี่บินมาเจอแต่ Ocean Monument อะ มัน generate เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ อุ้ย เจอหมู่บ้าน มันก็คือหมู่บ้านที่เรามาแลกของ เอ็น พี ซี เนี่ยแหละ มัน <laughs> ก็คือที่บ้านเราแหละ เราแค่อ้อมมาเนาะ ตรงนี้ที่บ้านเรามี biome ภูเขา ฮ่าฮ่า แต่คนยังไม่รู้นะว่าบ้านเรามี biome ภูเขาด้วย เราจะเอาดอกไม้สีเหลืองเนาะ ไปผสมกับสีแดงแล้วทำเป็นสีส้ม ตอนนี้กระจกไม่พอจริงๆ ต้องอาศัย bone meal อืม ก็ได้อยู่นะ อุ้ย วางผิด โอเค ฟาร์มฟักทองเราก็เสร็จแล้วเนาะ เสร็จได้ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก เพราะว่า ทรัพยากรค่อนข้างขาดแคลนเนาะ เดี๋ยวต้องไปไถกระจกเพิ่มด้วย เนี่ย ได้แค่นี้เอง เหลือทรัพยากรไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็สร้าง นี่ เป็นชั้นๆเนาะ ปีกใกล้สู่ขีดแล้ว อืม ต้องซ่อม ปีก ใกล้สู่ขีดแล้ว โอเค โอเค เอา shovel ด้วยแล้วกัน มาดูที่ฟาร์มอ้อยสิ โอ้ อ๋อ ใช้ได้นะผลผลิตดี โอ้โห อ้อยไหลมาต่อหน้าเลย ผลผลิตดีนะ ถือว่าเป็นฟาร์มที่ดี เป็นฟาร์มอ้อยที่เราสร้างในช่วงแรกกันเนาะ เพราะว่าช่วงแรกเราไม่มีอ้อยเนาะ คือแบบมันหาอ้อยยากอะ มันไม่มีแหล่งฟาร์ม emerald เนาะ ก็เลยต้องทำฟาร์มอ้อย เพราะว่าเราชอบใช้อ้อยเป็นแหล่งฟาร์ม emerald เนาะ เอาไว้แลกกับ villager สาย librarian อยากจะสร้างให้เสร็จนะ แต่ว่ามันเบื่อ <laughs> ไม่รู้ว่ามันเบื่อ สร้างเสร็จแค่ฟาร์มเดียวเอง ต้องผัดขุด sand ผัด ผัดขุด sand แล้วก็เอามาสร้าง นี่ไง ไม่ค่อยได้มา เอ เอฟ เค เลย เอ เอฟ เค แค่ ยี่สิบ นาทีช่วงแรกแล้วก็ไม่รู้อะน่าจะเกิน ยี่สิบ นาทีมั้ง เอ เอฟ เค แค่นิดหน่อย เอ เอฟ เค แค่นิดหน่อยเอง คือแบบ เวจเจอร์ก็ยังไม่โตเลยเนาะ เดี๋ยวเขามา เอ เอฟ เค ที่หลัง เรามีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ เขาสามารถขยายพันธุ์ได้อัตโนมัติเนาะ นี่ หม่อมข้าวก่อน มันเบื่อ อี พี นี้มันเบื่อเบื่อ คือแบบจะสร้างก็สร้างได้นะ แต่มันแบบมันเบื่อ แต่เราก็สร้างอีกฟาร์มเสร็จแล้วนะ แต่อีกฟาร์มมันต้องหาทรัพยากร โอ้โห คือแบบค่อนข้างเบื่อ เดี๋ยวตอนไปเรียนก็ค่อย เอ เอฟ เค มาฟาร์มเนาะ เพื่อที่จะได้ได้กระดูกมาทำเป็น bone meal ไว้ปั๊มสีนี่เนาะ เขาเรียกว่าสีอะไร สีส้ม เอาสีเหลืองมาทำสีส้มเนาะ หาอะไรน่าตื่นเต้นทำดีกว่า ก็คือการเสก iron golem มาตบกับ Wither เขาชนะอยู่แล้วไม่ต้องกลัว เสกมาแบบจำนวนที่เยอะมากๆเนาะ ย้ำนะว่าต้องใช้จำนวนที่แบบเยอะมากๆ เพราะว่าไม่งั้นโลกของเราไม่รอดแน่ โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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  ขุดก่อน เราจะวางให้แบบ ให้มันเยอะมากๆเลยเนาะ ไม่งั้น iron golem แพ้แน่ สิบตัวก็ไม่พอ ยี่สิบตัวไปเลย บล็อกขวางทางอ่ะ เดี๋ยวเคลียร์ออกก่อนเนาะ โอ้ยคือแบบ เคลียร์ออกก็เจอเลยนะเนี่ย อันไหนเท่าไหร่ เอามาก่อนก็ได้ มันบล็อกก่อนเนาะ นี่ เอาอีก อุ้ย เผลอตี <laughs> iron golem ที่เราสร้างมาเนี่ย เขาจะไม่ทำร้ายผู้เล่นเนาะ ถึงเราตีเขาเขาจะไม่ทำร้ายเรา โอเคถึงเวลาละ Wither Boss ออกมาเลย ขอสักสอง beacon เนาะ เฮ้ย ถอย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  บุ้ม โอ้โห เอางี้ เอา เอา ทำไมอ่ะ อ๋อ มันติดบล็อกอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำลายให้ ไปช่วยกัน ไปช่วยกันเร็ว ไปช่วยกันเร็ว เห็นไหม เห็นไหม เลือด Wither ไหลเป็นน้ำเลยเห็นไหม บอกแล้วมันใช้ได้ เดี๋ยวเรา Wither บินลงมา iron golem ก็จะ ตีแบบ อื้อหือ สนั่นหวั่นไหว เดี๋ยวเราช่วยยิงธนูด้วยเนาะ นี่ โอเค สู้ขิด iron golem โมโห โอ้โหโหโห เศษเหล็กเต็มเลย โอเค ได้มาสอง Nether Star เนาะ เพราะว่าตีสองรอบ โอเค beacon ที่หนึ่งอาจจะเอาไว้ที่บ้านเนาะ อีกที่หนึ่งอาจจะแบบพกพาไว้ขุดเทอราคอตต้าอะไรอย่างนี้ เพราะว่าต้องการ beacon เนาะ เทอราคอตต้าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราชอบใช้เนาะในการเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใช้เลย มีกระจกไหม อ่า มี craft เป็น beacon เนาะ ต้องมีบล็อกเนาะ บล็อกแร่อะไรก็ได้ ไม่ใช่แร่อะไรก็ได้ แร่ที่มันแบบเป็นแร่เหล็ก น่าจะคุ้มที่สุด แล้วก็วาง โอ้ย โอ้ย นี่ไง โอ้โห ทีเดียวตายเลย โอเค เดี๋ยวต้องไป ฟาร์มของเพิ่ม เพราะว่า โคมไฟโคมไฟฟักทองน่าจะไม่พอ มีอีกหนึ่งกอง แล้วก็ฟักทองแกะหน้าอีกสี่สิบแปดเนาะ ที่เราที่นับไว้ ของที่ตุนไว้ก็จะหมดละ อุ้ย อุ้ย อะไรเนี่ย ทำไมซอมบี้มันเยอะอย่างงี้ ไม่แปลกหรอกที่มืด อะไร อะไร ธนูทางไหน ทางนี้ไง ยิงแข่งกันเหรอจ๊ะ นี่ไหม โห ขุดอย่างไว แค่มี beacon หืม ต่อไปเราจะสร้างเป็นฟาร์มเผาอัตโนมัติเนาะ เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างที่เราออกแบบกันไว้เลย นี่ก็คือเตาเผาอัตโนมัติที่ออกแบบเนาะ ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากพี่หมิวเนาะ เอ็ม ที หมิว โอเค นี่ก็เป็นใช้ระบบคัดแยกไอเทมเนาะ ในเมื่อมีเขาเรียกว่าอะไรเป็นไอเทมน่ะ อยู่ใน hopper เนี่ย อยู่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ชิ้นเนาะ hopper ตัวเนี้ยจะไม่ จะไม่รับไอเทมเนาะ จะไม่ จะไม่รับไอเทมแล้วก็ส่งไอเทมไปในเตาถัดไปเนาะ แล้วเตาถัดไป เตา แล้วเตาถัดไปก็จะทำงานเนาะ ก็คือใช้วงจรง่ายๆเนาะ ไม่ยาก โอเค นี่ของที่เผาได้ก็จะอยู่ในนี้ อ่า เอฟ เค สักพักหนึ่งโห ชาวบ้านเยอะมาก วางเตาเลยเนาะ อาจจะเป็นเตาธรรมดาก่อน เพราะว่าไม่คิดกินอาหารที่จะเผาเลยตอนเนี้ย อาหารเรามีแครอททองคำอยู่แล้ว อาหารที่ดีที่สุดในเกม ไม่ต้องห่วง วางเตาเพิ่มด้วยก็ได้ อืม วางเป็น redstone ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ แล้วก็จ่ายกระแสไฟใช่ไหม แล้วก็ นี่เป็น redstone comparator หรือ redstone repeater ไม่รู้แล้วก็สับสนกับชื่อเนาะ เรียกชื่อไม่ถูกสักทีสองตัวเนี้ย สับกันไปมั่วหมด นี่ แล้วก็จะส่งกระแสไฟข้ามบล็อกมาแบบนี้ อ่า ถือว่าเป็นอันใช้ได้เนาะ ทำทุกอันเลย ทำแบบนี้ทุกอันเลย ทำเพิ่มอีกเนาะ วางบล็อกไว้ก่อนเลย อุ้ย เกิน โอ้โห ถ่ายดีแม่งไปหมดเลยเดี๋ยวก่อน เอาอีก นี่ ต่อไปก็วางบล็อกอีกตรงนี้เนาะ ข้างหลังเตาทุกอันเลย วางไป อืมฮึฮึฮึ อืม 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 วางทุกอันเลย พูดถึง <laughs> วันไปเรียน <laughs> พูดอีกแล้วเหรอ จะพูดทำไมอีกเรื่องนี้ <laughs> เอาพูดหน่อยก็ได้ขอเมาส์หน่อย คือ อุ้ย วางผิด คือแบบว่า <laughs> จะเมาส์ยังไงดีอะ คือแบบ โอ้โห คือแบบ ว่าจะเหลือเงินไว้ซื้อ skin อาร์ วี ใช่ไหม แต่ของกินเนี่ยมันล่อตาล่อใจมาก โอ้โห คือแบบ อือหือ คือแบบไม่เคยเหลือเงินเลย ช่วงนี้ ช่วงนี้คือแบบไม่เคยเหลือเงินเลยเนาะ ของกินมาล่อตาล่อใจหน้าโรงเรียน ช่วงนี้แล้วก็ไม่ค่อยได้เติม อาร์ วี เนาะ ไม่ค่อยเล่นแล้วด้วย มาเล่น Minecraft แทน <laughs> โอ้โห ของกินเนี่ยมันล่อตาล่อใจจริงๆ ไม่เคยนี่เลย ว่าจะเก็บเงินสมัครบัตร M Pass ไปดูหนังเนาะ ก็ ก็โดนของกินแย่งเงินการสมัครบัตร M Pass ไปเลย <laughs> คือแบบแย่มาก ว้าอะไรนี้ อะไรนี่ ต้องมานั่งแก้ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยววางผิดอีกแล้ว อะไรจะวางผิดบ่อยขนาดนี้ พอคุยแล้วก็โอ้โห creeper มาจากไหน น่าจะมาจากในถ้ำแหละ เพราะในถ้ำเราไม่ได้ปักท็อตเนาะคอยดูนะเดี๋ยวจะทำฟาร์ม creeper ให้มึงเข็ดเลยคอยดู ยอมไม่ได้ อนาคตมีแน่ฟาร์ม creeper ไม่ต้องกลัว รอฟูของฟูก่อน บอกเลยฟาร์ม creeper มาแน่ๆ แต่จริงๆฟาร์ม creeper มันก็ได้ creeper ชอบมาฟาร์มมากกว่า ถ้าสไตล์เรานะ creeper มันก็ได้ creeper แต่มาฟาร์มมันได้กระดูกได้เนื้อซอมบี้ด้วยอะไรอย่างงี้เนาะแต่พูดถึงมาฟาร์ม gunpowder นี่ไม่ค่อยหมดเลย <laughs> คือแบบที่หมดที่หมดจริงๆก็แบบเนื้อซอมบี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ช่วงนี้เนื้อซอมบี้ไม่ค่อยหมดหรอก เพราะว่าเรายังไม่มีฟาร์มที่เป็นวิลเลจเจอร์นักบวชเนาะ ถ้าเป็นวิลเลจเจอร์อาชีพ cleric หรือนักบวชเนี่ย เขาจะรับแลกเป็นเนื้อซอมบี้กับ emerald เนาะ ถึงว่า monster มาจากไหน มาจากในถ้ำนี่เอง ไม่สน ก่อสร้างต่อ นี่ไง มันมาจากตรงนี้กันไง ที่มืดทางนั้น อื้อหือ ทำอีกอันหนึ่งด้วยเนาะ อีกฝั่งหนึ่ง จำเป็นต้องมี ก่อสร้างนี่ก็แบบเหนื่อยเนาะ แต่ก็ชอบสนุก ยกเว้นการหาทรัพยากร ขอ hopper เพิ่มเนาะ น่าจะไม่พอ ทำแบบนี้ เป็นท่อส่งไอเทม ตรงนี้ก็เป็นท่อส่งเชื้อเพลิง มีไอเทมก็ต้องมีเชื้อเพลิงใช่ไหมล่ะ รางรถไฟเรามีจำกัดเนาะ ทำไงได้ล่ะ Minecraft ในมือถือมันปั๊มรางรถไฟไม่ได้เหมือนในคอมนี่นะ ก็ต้องทำใจ ทำแบบนี้ได้ไหม แบบนี้ hopper ส่ง item ได้ไหม ลองสิ อ่า ส่งได้ โอเค แสดงว่ามีปัญหา โอเค เดี๋ยวทุบก่อน โอเค ทำแบบนี้เนาะ เท่านี้ก็ จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว เหลือแค่วางรถ minecart แบบนี้ นี่ สามารถวิ่งได้ไหม อ่า ดูสิ วิ่งกลับมาได้ไหม กลับมาได้ โอเค สมบูรณ์เนาะ สมบูรณ์แบบ โอเค ตัดไม้ก่อน วางกล่องตรงนี้เพื่อใส่เชื้อเพลิง แล้วก็สุดท้าย Minecart with Hopper เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์แล้วเนาะ ฟาร์มเผาอัตโนมัติ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Tm thai gamer เนาะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ได้อะไรมาหลายอย่างเลยวันนี้